ด่วน พรุ่งนี้เริ่มแล้ว เหนือ อีสานตอนบน กลางตอนบนเริ่มก่อน ระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 คลิปนี้ขอแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะเจอกับพายุฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคกลางตอนบนที่มีโอกาสเจอกับพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงก่อน โดยฝนที่เพิ่มขึ้นจะเกิดเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด พื้นที่ใดจังหวัดใดต้องเตรียมตัวรับมือกับผลกระทบกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ประกอบกับเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าในช่วงกลางวันที่ผ่านมา มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง บางพื้นที่มีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าร่วมด้วย อันกระจายตัวในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก นครราชสีมา กาญจนบุรี สระบุรี ราชบุรี นนทบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ พังงา สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส และจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในค่ำวันนี้บางพื้นที่การกระจายตัวของฝนลดน้อยลงแล้ว หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มได้รับอิทธิพลจากแนวลมพัดสอบของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ลมตะวันตกเฉียงใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงลมใต้ ที่จะพัดสอบเข้าหากันในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางตอนบน ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าว จะเริ่มเกิดพายุฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือที่หลายพื้นที่ต้องเตรียมตัวรับมือ รวมไปถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกแถบชายฝั่งและภาคใต้ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกตอนบน รวมถึงภาคใต้ตอนบน ในวันพรุ่งนี้จะมีฝนน้อย เรียกได้ว่าแทบไม่มีฝนเลย จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไป อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส อากาศที่ยังคงร้อนถึงร้อนจัดบริเวณประเทศไทยตอนบนขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ หลีกเลี่ยงการทำงานกลางที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆ ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกนอกจากนี้การกระจายตัวของฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นโดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเอาไว้ด้วยสำหรับพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้แม้การกระจายตัวของฝนจะลดลงแต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งยังคงต้องเตรียมตัวรับมือเฝ้าระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้บางพื้นที่สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรในขณะที่บริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 6-7 เมษายนตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนระลอกใหม่แผ่อิทธิพลปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้โดยมีแนวลมพัดสอบเข้าหากันของลมตะวันตกเฉียงใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ที่พัดเข้ามาด้วยกำลังปานกลางจึงทำให้การกระจายตัวของฝนในช่วงดังกล่าวมีเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกสำหรับภาคใต้การกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลงจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันที่ 6 เมษายนจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางแห่งบริเวณภาคเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกและตอนล่างของภาครวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจากนั้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือเกือบทั้งภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจนถึงตอนกลางของภาค ภาคกลางตอนบนลงมาจนถึงตอนกลางของภาคส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกรวมไปถึงบริเวณภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากนั้นในวันที่ 7 เมษายนจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกกลุ่มฝนจะค่อยๆเคลื่อนตัวมาทางด้านทิศตะวันตกเข้าสู่บริเวณตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก หลังจากนั้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกบางพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงติดตามมาด้วยสำหรับในช่วงเช้าของวันที่ 8 เมษายนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกจะเริ่มมีการกระจายตัวของฝนลดลงโดยเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงลักษณะเช่นนี้ทำให้อุณหภูมิปรับขยับสูงขึ้นโดยมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและจะมีอากาศร้อนจัดเกิดขึ้นได้บางแห่งแต่ก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ในขณะที่พื้นที่อื่นๆแทบไม่มีฝน ลักษณะดังกล่าวจะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 11 เมษายนและหลังจากนั้นต้องจับตาเตรียมตัวรับมือเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนเป็นต้นไปคาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่แผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเราช่วงก่อนหน้าจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นซึ่งจะส่งผลทำให้หลายพื้นที่ทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกจะกลับมามีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์คาดว่าจะชุ่มฉ่ำทั้งน้ำฝนและน้ำสงกรานต์กันแบบยาวๆต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 16 เมษายนกันเลยทีเดียวแต่สิ่งที่จะติดตามมาและต้องเฝ้าระวัง นั่นคือลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่มักจะสร้างความเสียหายต่อชีวิต ทรัพย์สิน ผลผลิตทางการเกษตรอาคารบ้านเรือน มากกว่าความชุ่มฉ่ำจากฝนที่จะได้รับซะอีกนะคะ เน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง หากแอดมินและทีมงานพบสาเหตุปัจจัยอื่นใด เข้ามาส่งผลกระทบทำให้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลง จะรีบติดตามนำรายละเอียด มาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวน ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ